สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมาสอน โปรแกรม สแครช นะคะ โดยใช้ ฟังก์ชัน Pen นะคะ ซึ่งรอบนี้เนี่ย การใช้ฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันเสริมนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ย ตามเมาส์ที่หมุนอยู่นะคะ ตรงนี้เป็น S extension นะคะ ตรงนี้คลิกไปเลยนะคะ ก็จะเจอฟังก์ชันเสริมนะคะ มีทั้ง Music Pen Video Sensing Text to Speech Translator เนี่ย Translate ก็คือมีหลายตัวนะคะ เดี๋ยวเราคลิกที่ Pen นะคะ ตอนนี้ก็จะขึ้นมาเป็นฟังก์ชันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเนี่ย นะคะ ให้ทุกคนเนี่ย ไปคลิกที่คำสั่ง event นะคะ เหมือนเดิม ก็คือใช้คำสั่ง event เหมือนเดิม ทุกครั้งเราต้องใช้ทุกครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนเนี่ย ใช้คำสั่งเคลียร์หน้าจอนะคะ โดยไปที่คำสั่ง pen นะ เพื่อที่จะเคลียร์หน้าจอทั้งหมดนะคะ เราก็ใช้ ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นคำสั่งเคลียร์หน้าจอทุกๆอย่างนะคะ เมื่อเราเคลียร์หน้าจอเสร็จนะคะ ให้เราใช้คำสั่ง pen down เพื่อที่ทำการสั่งให้มันวาดนะคะ วาดภาพต่างๆ ตามที่เราต้องการ คือให้มันขีดเส้นนั่นเองนะคะ ขึ้นลง แล้วก่อนจะใช้ การวาดเราก็ใช้สีก่อนนะคะ อ่ะสีเป็นตัวนี้ ตัวนี้ดีกว่านะ Set Pen Color นะคะ ตรงนี้เราสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าเราเอาอะไรนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวสไปซ์เนี่ย เดี๋ยวเอาเป็นยี่สิบนะคะ ตัวเล็กหน่อย สี่สิบ สี่สิบ อ่ะ สี่สิบ กำลังน่ารัก สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ เราเอาเป็นสีแล้วแต่เราชอบนะคะทุกคน เอาเป็นสีนี้นะคะ เป็นสีเหมือนกับสีชมพู หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวให้เราทุกคนเนี่ย เลือกคำสั่งนะคะ เลือกคำสั่งเพื่อขยาย ขยายปากกานะคะ ตอนนี้ถ้าเราเราตอนนี้มันยังไม่ขึ้นอะไรนะคะ คำสั่งขยายปากกา ก็คือให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือจะเห็นว่า ปากกาเนี่ย คือคือยังดูไม่ออกว่าใหญ่แค่ไหนนะคะ เพราะต้องรันโปรแกรมก่อนนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราใช้คำสั่ง console และเลือก block forever นะคะ เลือก block forever อันนี้เราใช้ประจำเลยนะคะ block forever ประจำมากๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ย เลือกคำสั่งต่อไปเลยนะคะ ก็คือคำสั่ง motion เพื่อให้มันเคลื่อนที่เมื่อกี้ตรงนี้นะคะ ขอโทษนิดนึง ลืมไปนะ ใช้คำสั่ง replace ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้มันวาดรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้วาดนะคะ รูปสี่เหลี่ยม เดี๋ยวจะวาดรูปสี่เหลี่ยม โดยใช้คำสั่ง motion นะคะ คำสั่ง motion แล้วหลังจากนั้น เราก็ใช้คำสั่ง move สิบ step ตรงนี้เราให้แค่สี่ด้านก็คือรอบเดียวนะคะ ให้วาดสี่ครั้ง วาดสี่ครั้งหนึ่งรอบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราใช้คำสั่ง turn เราจะให้มันวาดไปด้านซ้ายหรือด้านขวานี่ได้หมดเลยนะคะทุกคน ได้หมดเลยนะคะ เอาสมมุติว่าเราจะวาดทางด้านขวาแล้วกันนะคะครูชอบด้านขวา ครูก็ใส่ตรงนี้นะคะ ให้เป็นขนาด เก้าสิบ นะคะ เคลื่อนที่ เก้าสิบ step แล้วตรงนี้ก็ เก้าสิบ องศานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ มันก็จะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะทุกคนถามว่าเราเปลี่ยนแปลงได้ไหม เปลี่ยนแปลงได้ ขนาดเราเปลี่ยนแปลงอ่ะ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงเป็นใหญ่ มันก็จะใหญ่นะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนอีก เราสามารถเปลี่ยนได้ เช่นบอกว่าเคลื่อนที่ สองร้อยสี่สิบ step อันนี้สัก สามร้อย ส่วนอันนี้ อันนี้ก็คือสัก เจ็ด เจ็ดสิบ นะคะ ดูนะคะว่าจะเกิดเป็นภาพอะไรนะคะ เราก็จะไม่เห็นภาพเลยนะคะ เดี๋ยวครูลองเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบสี่ นะคะ แล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น สามร้อยหกสิบ องศา นะคะ ตอนนี้นี่คือว่าตัวละครเรานี้ไปแล้วนะคะทุกคนไปแล้วนะ ไปแล้ว ศูนย์แล้วค่ะตัวละครเรา ตรงนี้เอาหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ตัวละครหายตัวไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาแบบเหมือนเดิมนะคะ สี่ เก้าสิบ แล้วก็เก้าสิบนะ อย่างนั้นนะคะ เนี่ยตัวละครเรามาแล้วนะคะ เช้งตรงนี้เป็นหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น เป็นอย่างอื่นบ้างนะคะ เช่นครูบอกว่าตรงนี้ เจ็ดสิบสี่ นะคะ นี่ก็จะได้เป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ คือแล้วแต่ว่าเราเนี่ย ถ้าครูเอาหนึ่งนะคะ ขนาดแปลงเหมือนกันนะคะ ถ้าเอาสีอื่น ก็เหมือนกันนะคะนักเรียนนะ แต่ถ้าเราบอกว่า อืม เราอยากจะเพิ่มหน่อยเป็นไง ก็เป็นไงคะ เอาตรงนี้เป็นเจ็ดสิบนะคะ ตรงนี้เป็น move สักสองร้อยห้าสิบ คือเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ใส่เพิ่มอีกนิดนึง เพิ่มได้นะคะ เพิ่มได้ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะ เดี๋ยวก็มาดูนะคะว่ามันเป็นอะไรนะคะ ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะคะ สวยงามเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็นะคะ สำหรับคำสั่ง pen นะคะ ที่ใช้ pen ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าทุกคนมีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะคะ ทาง TikTok หรือทางนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ได้ด้วยนะคะ